กองหลังนะครับก็ต้องคอยสกัดกั้นป้องกันครับไม่ให้เสียประตูครับ
คอยสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนครับ แล้วก็คอยสนับสนุน
ตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายต้องพร้อมช่วยเกมรุกและก็เกมรับพร้อมไปทุกที่ครับ
ถ้าเปรียบเทียบตัวผมกับ GS Battery นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นไฮบริดครับ เพราะว่าอึดและทนเหมือนผม
ผมน่าจะเป็นแบตรุ่น MF ครับ เพราะเป็นรุ่นที่ใช้งานง่าย ก็เหมือนผมที่คอยควบคุมจังหวะ และเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาช่วยให้เพื่อนเล่นง่ายครับ
เหมือนเวลาแบตหมดก็ต้องนึกถึง GS 1380 ที่พร้อมจะไปเปลี่ยนแบตได้ทุกสถานการณ์ครับ
เพราะการเป็นกองหลังต้องใช้ความเร็วในการตัดเกมคู่ต่อสู้
แดนกลางคือหัวใจของทีม ถ้าทุกอย่างมันพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว พวกเราก็จะมีโอกาสในการทำประตูครับ แรง อึด
สู้ไม่มีหมด